เปิดคำทำนายดวงชะตา 12 รัชกาลแห่งสยามประเทศของโหรหลวงในสมัยในหลวงรัชกาลที่ 1 แม่นจนขนลุกในการบริหารราชการแผ่นดินตั้งแต่สมัยโบราณกาลพระมหากษัตริย์จะมีโหรประจำพระองค์ เพื่อทำนายดวงชะตาบ้านเมืองว่าจะเป็นอย่างไรในอนาคต ไว้ดูฤกษ์ยามเพื่อทำศึกสงครามรวมทั้งทำนายชะตาของพระองค์เองและบุคคลใกล้ชิด ซึ่งโหรถือว่ามีอิทธิพลต่อการประกอบการตัดสินใจในชีวิตประจำวัน และการบริหารบ้านเมืองของพระมหากษัตริย์เป็นอย่างมาก ดังเช่นโหราธิบดีหลวงในรัชกาลสมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่ 1 ที่ได้ทำนายถึงดวงชะตาของกรุงรัตนโกสินทร์เอาไว้อย่างเป็นที่น่าสนใจ โดยเป็นการทำนาย 12 ยุคหรือ 12 รัชกาล โดยมีเนื้อหาใจความดังนี้ โดยมีเนื้อความว่าในรัชกาลที่ 1 สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกวันหนึ่งเวลาเย็นขณะที่ท่านประทับอยู่ตำหนัก ท่านได้ตรัสต่อโหราว่า ฉันจะให้ท่านพยากรณ์โชคชะตาของกรุงรัตนโกสินทร์ว่าต่อไปเบื้องหน้าจะเป็นอย่างไร พระโหราจึงกราบทูลว่าพระอาญาไม่พ้นเกล้า การถวายคำพยากรณ์โชคชะตาของกรุงรัตนโกสินทร์เป็นเรื่องสำคัญจำเป็นต้องตรวจ การพยากรณ์ด้วยความระมัดระวังต้องใช้เวลาถึง3 วันจึงจะกราบทูลถวายคำพยากรณ์ได้ แล้วท่านโหราธิบดีได้จดวันเวลาเดือนปีของวันที่ลงหลักเมืองกรุงรัตนโกสินทร์ ตามที่พระพุทธยอดฟ้ารับสั่งแล้วจึงกราบทูลลาพอครบ3 วันพระโหราธิบดีจึงมาเฝ้าตามที่นัดเอาไว้และได้ถวายคำพยากรณ์เป็น12 ยุคหรือ12 รัชกาลดังนี้ รัชกาลที่ 1 ชื่อว่ามหาการรัชกาลของพระองค์นี้มืดมากพระองค์ไม่รู้จะดำเนินรัฐประศาสนโยบายของประเทศไปทางไหนดีเพราะเป็นระยะเริ่มกรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่ 2 ชื่อว่าพานยักษ์ ผู้ที่รับมอบสืบราชสมบัติต่อจากพระองค์จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่อ่อนแอไม่มีความสามารถในการปกครอง รัชกาลที่ 3 รักมิตร จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ทรงโปรดที่จะทำสัญญาผูกสัมพันธ์ไมตรีกับต่างประเทศอย่างมาก รัชกาลที่ 4 ชื่อว่าสถิตธรรม จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ทรงพอพระทัยฝักใฝ่ในธรรมและพระพุทธศาสนาอย่างมาก รัชกาลที่ 5 ชื่อว่าจำแขนขาด จะมีการเสียแผ่นดินให้แก่ต่างประเทศด้วยความจำใจ รัชกาลที่ 6 ชื่อว่าราชโจรัน จะมีพระชายาที่เปรียบเสมือนโจร คือพระเจ้าแผ่นดินที่จับจ่ายใช้สอยทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มาก รัชกาลที่ 7 ชื่อว่าทันทุกข์ จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่มารับเคราะห์หนักตลอดรัชสมัย ผู้คนพลเมืองต้องประสบภาวะกับข้าวยากหมากแพง ผู้คนอดอยากแร่นแค้นด้วยสภาวะเศรษฐกิจหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และผลสืบเนื่องมาจากการฟุ่มเฟือยในรัชกาลก่อน มีการปลดข้าราชการออกเพราะไม่มีเงินเบี้ยหวัดเงินปีให้ เป็นสมัยที่เริ่มให้ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงร้องทุกข์ แสดงความคิดเห็นจนกระทั่งมีการกระทำที่รุนแรงถึงขั้นปฏิวัติยึดอำนาจ ให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบกษัตริย์มาเป็นประชาธิปไตย ในที่สุดพระองค์ต้องสละราชสมบัติและเสด็จไปสวรรคตณต่างประเทศ รัชกาลที่ 8 ชื่อว่ายุคทมิฬ ยุคที่มีเรื่องเลวร้ายหลายประการ เช่น สงครามโลก และการเสียชีวิตของรัชกาลที่ 8 และการครองอำนาจโดยเผด็จการทหาร ที่ต่อเนื่องไปถึงต้นยุครัชกาลที่ 9 จนเกิดกรณี 14 ตุลาคม 2516 และ 6 ตุลาคม 2519 ประชาชาติจะต้องเสียสละทรัพย์สมบัติและเลือดเนื้อเพื่อรักษาไว้ของส่วนใหญ่เป็นที่รัก รัชกาลที่ 9 ชื่อว่าถิ่นสกาว ผู้สืบสันติวงศ์ราชสมบัติต่อมา จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่มีบุญญาธิการ ประเทศเจริญรุ่งเรือง คือยุครัชกาลปัจจุบันที่ได้รับอารยธรรมตะวันตกมามาก วิทยาการตะวันตกเฟื่องฟูในประเทศ รวมทั้งมีการติดต่อกับชาวต่างชาติอย่างกว้างขวาง รัชกาลที่ 10 ชื่อว่าชาวศรีวิไล ประชาชนพลเมืองจะถึงซึ่งอารยธรรมอันแท้จริงในยุคนี้ประเทศไทยจะเจริญรุ่งเรืองยิ่ง ทั้งทางวิทยาการ เศรษฐกิจ และจริยธรรม พวกมิจฉาทิฏฐิและอธรรมจะเสื่อมสิ้นไป หากไม่ตายด้วยคมหอกคมดาบก็จะตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บ เพราะเป็นยุคของอารยชนที่มีจิตใจเป็นธรรมเท่านั้น รัชกาลที่ 11 ชื่อว่าไทยมหารัฐ ประเทศจะเป็นมหาอำนาจในยุคนี้ ประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางของนานาชาติ ด้านสันติภาพ นานาชาติต่างมาเจรจาสันติภาพสงบศึก การรบที่เมืองไทยจะมีอาหารอุดมสมบูรณ์ที่สุดในโลก มีเทคโนโลยีทางการแพทย์เจริญที่สุดในโลก โดยจะบังเกิดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่เกิดขึ้น ผู้คนจะหลั่งไหลมาที่นี่เพื่อชมสิ่งนี้ ไทยจะเป็นศูนย์กลางศาสนาพุทธของโลก รัชกาลที่ 12 ชื่อว่าจักรพรรดิราช พระเจ้าแผ่นดินจะเป็นถึงสมเด็จพระมหาจักรพรรดิในยุคนี้ พระราชาองค์นี้จะมีบารมีพิเศษ เสด็จจุติมาจากสวรรคาลัยชั้นดุสิต เขตบรมพระโพธิสัตว์ ทรงมีบารมีมากกว่าผู้นำประเทศคนใดในโลก ในตอนนั้นประเทศไทยจะเป็นมหาอำนาจทางวัฒนธรรม นานาชาติจะให้ความเคารพยำเกรงยิ่งกว่าประเทศที่มีอาวุธทรงพลานุภาพ ภาษาไทยจะเป็นภาษากลางของโลก คำพยากรณ์อากาศชะตาบ้านเมือง ซึ่งเป็นที่รู้จักกันทั่วไป คือ เพลงยาวพยากรณ์กรุงศรีอยุธยา เป็นบทร้อยกองเกี่ยวกับการทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองในสมัยกรุงศรีอยุธยา คาดว่าแต่งขึ้นในสมัยพระพุทธเจ้าปราสาททอง และพระบาทสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แต่ไม่ปรากฏตัวตนผู้แต่ง